ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็ผ่านไลฟ์สดของ Facebook นะครับ ผมนะครับนายกฤตินสุทธิจิตเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียน Sarasas Ektra ครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาพูดเกี่ยวกับในหัวข้อของ การศึกษาในกรุงเทพนะครับมันไม่ใช่การศึกษาทั้งหมดของประเทศไทยครับ ด้วยความที่ครับด้วยความที่ผมเป็นหนึ่งในคนที่ อยู่ในยุคที่ สังคมส่วนใหญ่นะครับหรือว่าผู้คนรอบกายหรือแม้แต่ตัวผมเองนะครับ ตัดสินความสามารถคนว่าคนนู้นเก่ง คนนี้เก่งคนนั้นไม่เก่งคนนี้ไม่เก่ง ผ่านการแข่งขันหรือผ่านเกรดที่เขาทำมาในทุกเทอมครับ หรือผ่านสถานศึกษาที่เขาเรียนอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับความคิดพวกนี้มันเป็นความคิดที่ เราไม่สามารถตัดสินความสามารถของเด็กในยุคใหม่ได้จริงๆเลยครับ มีคนมากมายบนโลกนี้นะครับที่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ เขาไม่ได้จบม หก ด้วยซ้ำ เขาไม่ได้เรียนเก่งเลยด้วยซ้ำครับ แต่เขาใช้เวลาในช่วงการศึกษานี้ในการค้นหาตัวเอง ในการศึกษาในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองถนัด จนวันหนึ่งนะครับเขาพัฒนาแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ที่ผมจะหมายถึงก็คือผมอยากให้สถานศึกษานะครับเป็นพื้นที่ที่ให้นักเรียนในการค้นหาตัวเอง ลองผิดลองถูกลองสิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบครับ พร้อมทั้งสนับสนุนนะครับให้เขาไปเจอสถานการณ์จริงๆหรือว่าได้พูดคุยกับคนในคนจริงๆในสายอาชีพนั้นนะครับ สมมุตินะครับว่า มีเด็กคนหนึ่งอยากเรียนวิศวกรรมนะครับ ให้เขาไปเจอสถานการณ์จริงๆที่ได้แก้ปัญหาได้ใช้วิชาของวิศวกรรมจริงๆได้ไปพูดคุยกับวิศวกรหรือสอบถามว่า เวลาคุณทำอาชีพนี้คุณเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วแนวทางการการแก้ปัญหาของเขาคืออะไรครับ กว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของนักเรียนที่เวลาเจอคำถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไรเขาไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ครับ ผมคิดว่าการที่สถานศึกษาเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบนี้สามารถลดปัญหานี้ได้ครับ ลองจินตนาการภาพดูนะครับว่าการศึกษาเป็นเหมือนเสื้อตัวหนึ่งครับที่ มีไซส์เดียวมีสีเดียวแล้วก็มีรูปแบบเดียวครับ กับนักเรียนอีกหนึ่งร้อยคนที่มีบุคลิกภาพที่ต่างกันหมดเลย มีรูปร่างที่ต่างกันหมดเลยมีนิสัยที่ต่างกันหมดเลยครับ มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องมีคนที่ สามารถใส่เสื้อนั้นได้อย่างเหมาะสมครับ และคนอีกเก้าสิบเก้าคนนะครับจะทำยังไง คนที่ผอมกว่า เขาจะรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้ใหญ่ไปหรือเปล่าคนที่มีรูปร่างใหญ่ล่ะครับ เขาจะรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้มันเล็กไปสำหรับเขาหรือเปล่า ผมคิดว่าการศึกษานะครับมันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่การที่เราหยิบเสื้อตัวนั้นมาใส่โดยที่แบบมันไม่เหมาะสมกับเราเราไม่ถนัดที่จะใส่เสื้อตัวนี้เลยครับ แต่มันเป็นการที่เรา ควรจะเลือกเสื้อของเราเองในรูปแบบที่เราจัดการเองได้ไซส์ที่เหมาะสมกับเราหรือรูปแบบที่เหมาะสมกับเราครับผมคิดว่ามันน่าจะมีความสุขมากกว่าถนัดมากกว่าแล้วก็ไปได้ไกลมากกว่าครับ จริงๆแล้วนะครับในสังคมการศึกษาในปัจจุบัน มันมีความเหลื่อมล้ำของเด็กในกรุงเทพแล้วก็ เด็กที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่อะครับ ผมได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับผ่าน ค่ายค่ายหนึ่งที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นนะครับ ซึ่งค่ายนี้นะครับเราจะรู้จัก มันจะมีชื่อว่าค่ายพัฒนาศักยภาพของนักเรียนม ห้า ครับ หรือว่าเด็กม ห้า หรือว่าโรงเรียนผมเนี่ยจะรู้จักกันในนามค่ายม ห้า นะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมาเป็น ระยะเวลานานแล้วครับ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันก็คือรุ่นที่ ยี่สิบสาม นะครับ โดยที่มีจุดประสงค์หลักๆก็คืออยากจะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนม ห้า พัฒนาความเป็นจิตอาสาของเขา แล้วก็ไปพัฒนาโรงเรียนที่อยู่ต่างจังหวัด ค่ายนี้นะครับเป็นค่ายที่ทางโรงเรียนเนี่ยจะให้นักเรียนม ห้า ทำเองแทบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหางบประมาณในการเข้าค่าย การทำสื่อการสอน หรือแม้แต่การแบ่งงานทุกอย่างเองนะครับ ซึ่งการแบ่งงานนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับ หนึ่งในสิ่งที่โรงเรียนเน้นก็คือ เอ็ม ไอ อะครับ หลายท่านอาจจะงงใช่ไหมครับว่า เอ็ม ไอ มันคืออะไร เอ็ม ไอ มันย่อมาจาก Multiple Intelligence ครับ มันเป็นสิ่งที่โรงเรียนเน้นว่านักเรียนทุกคนนะครับควรจะมีสิ่งที่ตัวเองถนัดอย่างน้อยหนึ่งอย่างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับเป็นคนที่ถนัดทางด้านกีฬาแล้วก็ดนตรีครับ ก็การแบ่งงานนี้นะครับมันก็อย่างที่ผมพูดว่าจะแบ่งการ เอ็ม ไอ ใช่ไหมครับ คนที่ถนัดด้านกีฬาก็จะไปแบ่งเป็นเรื่องของกิจกรรมที่จะไปทำกับน้องที่ค่าย ส่วนคนที่ถนัดด้านดนตรีก็จะไปทำกับน้องพวกสันทนาการอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนคนที่ชอบการสอนหรือว่าถนัดทางด้านนี้ก็จะไป อยู่ในกลุ่มที่จะคัดตัวเพื่อไปสอนน้องๆครับ ค่ายนี้นะครับเป็นค่ายที่ทำให้ผมรู้ว่าการทำงานจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับมันเป็นเรื่องยากจริงๆการที่เราจะไปเปิดหมวกครับเพื่อหางบประมาณใช่ไหมครับมันไม่มันไม่ใช่การที่ เราแค่ถือกีตาร์ตัวหนึ่งกับนักร้องคนหนึ่งแล้วก็เดินไปเปิดหมวกได้เลยครับ เราต้องหาสถานที่เราต้องขอสมุดเราต้องขอสถานที่นั้นๆตามบอกเวลาเขาว่าเราจะไปประมาณกี่โมงถึงกี่โมง แล้วตอนที่เราไปเปิดหมวกก็ใช่ว่าเราจะได้ตามงบประมาณที่เราต้องการนะครับ รวมถึงการทำหนังสือขอสปอนเซอร์ด้วยครับ ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับความผิดหวังที่ บางทีเราก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ด้วยความที่ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ เกี่ยวกับน้ำท่วมพอดีครับสปอนเซอร์ส่วนใหญ่เขาก็เลยเลือกที่จะไปสนับสนุนในส่วนของน้ำท่วมมากกว่ามาสนับสนุนค่ายครับ ค่ายนี้นะครับมันเป็นค่ายที่บอกเลยว่า เหนื่อยจริงๆนะครับเพราะว่าเราต้องทำอะไรทุกอย่างเองอย่างที่ผมพูดนะครับ จนก่อนไปค่ายผมก็เกิดคำถามกับตัวเองนะครับว่า ทำไมเราต้องทำทุกอย่างนี้ไปเพื่ออะไร ทั้งที่เราเราจะไปทำให้เขาอะเขาไม่ใช่ครอบครัวเราด้วยซ้ำอะครับ แต่พอผมได้ไปถึงค่ายนะครับผมได้มีโอกาสไปที่แม่วังจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปโรงเรียนวัดห้วยแก้วครับ ขณะที่ผมเดินทางไปอยู่แค่หน้าโรงเรียนนะครับผมก็ได้ยินเสียงน้องๆตะโกนมาว่าพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วมันแสดงว่าแบบ น้องเขารอเรามาในทุกๆปีจริงๆนะเราเรามาสอนเราเรามาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอตกเย็นนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปบ้านน้องๆนะครับ ที่อยู่ตามบนดอยอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็ดันโชคดีครับที่ได้ไปบ้านของน้องที่อยู่บนดอยสุดเลยครับ แบบสุดจริงๆนะครับ เส้นทางไปก็คือไม่ใช่เส้นทางที่แบบรถปกติจะไปได้ต้องเป็นรถ โฟร์วีล หรือว่ารถสี่ล้อครับ ซึ่งสี่ล้อของรถยนต์นั้นนะครับ พอดีกับทางที่ต้องไปพอดีเลยครับ พอผมไปถึงนะครับ ผมก็ได้พบว่าบ้านน้องคนนี้ครับ เขาไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมเห็นเป็นประจำ เขาไม่ได้มีแอร์เหมือนเรา เขามีแต่พัดลม เขาไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรืออะไรเลยครับ เขาเป็นแค่บ้าน บ้านหลังหนึ่งที่โทรมๆ ไม่ได้ดีเหมือนพวกเรา รวมถึงเป็นต้น ต้นสายของน้ำตกอะครับ ซึ่งน้ำตกนี้นะครับ ผมก็เดินเดินอยู่ก็ไปตกมาแล้วครับ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะนะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกภูมิใจในตัวน้องเขามากเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าน้องเขาเป็นคนที่มีขาไม่ปกติอะครับ ขาข้างหนึ่งของน้องเขาคือยาวกว่าอีกข้าง แล้วเหมือนน้องเขาต้องเขย่งตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่น้องเขาทำให้ผมรู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นเลย น้องเขามีชีวิตที่ปกติมาก น้องเขารู้สึกว่าตัวเองก็เหมือนคนอื่นนะครับ แล้วทำให้ผมนึกถึงประโยคประโยคนึงขึ้นมา ซึ่งมันพูดไว้ว่าแบบ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศกรุงเทพอะครับ ความเจริญมันไม่ควรจะอยู่ในแค่ในกรุงเทพ การศึกษามันไม่ควรจะอยู่ในในกรุงเทพอะครับ มันควรจะออกไปสู่พื้นที่ตามเขตชายแดนภาคใต้หรือบนดอยหรือตามต่างจังหวัดบ้างอะครับ แล้วผมก็ได้รู้เรื่องราวเรื่องนึงนะครับ เพิ่งได้รู้ เพิ่งรู้เมื่อวานเลยครับว่าโรงเรียนนี้ได้ปิดตัวลงไปแล้วอะครับ เพราะว่าเนื่องจากเด็กในโรงเรียนไม่พอ แล้วก็น้องๆก็ต้องย้ายโรงเรียนเพื่อไปเรียนศึกษา ไปศึกษาที่โรงเรียนอื่นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยจะได้เดินทางไปยังไง จะลำบากขนาดไหนอะครับ ก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับโรงเรียนของผมนะครับ ที่ผมอยากจะเล่าว่ามันดียังไงครับ คือโรงเรียนของผมที่ผมได้ศึกษานะครับ มันชื่อโปรแกรมว่า จี เอ ซี โปรแกรมนะครับ มันมาจาก Global Assessment Certificate นะครับ เป็นโปรแกรมที่ทางโรงเรียนนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งตอนที่ผมตัดสินใจจะเข้าโปรแกรมนี้ครับ มันก็เกิดคำถามในใจนะครับว่าผมจะเรียนไหวหรือเปล่า มันหนักมากจริงๆนะ มันจะคุ้มค่ากับเงินที่จะเสียไปหรือเปล่า แม้กระทั่งตอนที่ผมนั่งเรียนอยู่นั่งทำงานอยู่ในห้องอะครับ ผมยังถามตัวเองเลยว่าแบบ มันใช่ไหมเนี่ย มันจะไหวไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย จะไปถึงสุดหมายปลายทางหรือเปล่า แต่พอผมได้ขึ้นม หกอะครับ ผมได้มองย้อนกลับไปว่าตัวเองได้อะไรจากโปรแกรมนี้บ้าง ผมก็ได้รู้ว่าเนี่ยผมพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน listening speaking reading and writing อะครับ ผมรู้สึกว่าผมสามารถคุยกับชาวต่างชาติได้มากขึ้น เข้าใจภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ จุดประสงค์หลักๆมันคือการที่เตรียมตัวนักเรียนเพื่อไปสู่มหาลัยอะครับ งานที่ต้องทำในโปรแกรมนี้มันคืองานที่เราต้องทำ report ขึ้นมาตัวหนึ่ง จริงๆมันก็ไม่ใช่ตัวหนึ่งหรอกครับมันแบบว่าเป็นสิบ สิบ report เลยครับซึ่ง report หนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย คำตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่า เราจะไปใช้ในมหาลัยได้ยังไงมันจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่พอมีรุ่นพี่ที่สนิทด้วยกันแล้วก็จบโปรแกรมเดียวกันนะครับเขาก็จบไปแล้วเขาก็ได้มาบอกว่าเออเนี่ย สิ่งที่เราเรียนอยู่สิ่งที่เราทำอยู่อะ เราได้ใช้ในมหาลัยจริงๆนะ แล้วก็พี่บางคนที่อยู่มหาลัยครับยังไม่รู้จักคำว่า double space เลยครับแต่ว่าพวกเราอะรู้จักกันหมดแล้วพวกเราก็อยู่กับมันมาตั้งแต่ม สี่เนาะครับ จนทำให้ผมรู้สึกว่า เรื่องพวกนี้ครับผมไม่อยากให้มันเป็นแค่ความโชคดีของผมที่ ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆได้เรียนรู้สถานการณ์ต่างๆแล้วก็รับประสบความต่างๆนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ น้องๆเพื่อนๆอีกล้านกว่าคนที่ กำลังรอโอกาสแบบนี้อยู่ไปถึงน้องๆพวกเขาอะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอ พูดเป็นการพูดเตือนสติแล้วก็หรือว่าให้กำลังใจครับคนที่ยังไม่มีจุดหมายในชีวิตนะครับ ด้วยความที่มอต้นของผมนะครับเป็นเป็นคนที่ เรียกได้ว่าเขาเกเรครับแล้วก็ โดนเรียกเข้าห้องปกครองบ้างไม่บ้างก็ประจำนะครับ แล้วก็ ไม่ตั้งใจเรียนโดดเรียนประจำเหมือนกันนะครับ จนมันมีเหตุการณ์หนึ่งเข้ามานะครับผมได้ เห็นสีหน้าของบุคคลคนหนึ่งที่แบบ เขาเครียดกับผมมากๆเขาไม่อยากเห็นผมเป็นแบบนี้ ในวันที่ผมล้มลงอะนะครับผมก็ได้เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ ถามตัวเองเลยครับว่า มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะหยุด พฤติกรรมแบบนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะ เปลี่ยนตัวเองเริ่มใหม่ได้หรือยัง มีเป้าหมายในชีวิตได้หรือยัง ทำเพื่อพวกเขาให้พวกเขามีความสุขได้หรือยังครับ จนทำให้ผมมีทุกวันนี้ที่มายืนอยู่ตรงนี้ครับได้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า เขาก็คงภูมิใจในตัวผมเหมือนที่ผมไม่ภูมิใจในตัวเองนะครับ ก็ ฝากถึงการศึกษานะครับอย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่อยากให้การศึกษาเนี่ยมันเป็นการที่เราหยิบเสื้อตัวหนึ่งมาใส่โดยที่มันไม่เหมาะสมกับตัวเราด้วยซ้ำครับ ผมอยากให้เราได้เลือกเรามีสิทธิ์ได้เลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแล้วก็ไปถึงความฝันนั้นด้วยตัวเราอะครับ รวมถึงการที่อยากให้ความเจริญ การศึกษาที่ดีไปถึงน้องๆที่อยู่ตามเขตชายแดนอยู่บนดอยบ้างนะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ ผมอยากเห็นกับอนาคตการศึกษาของประเทศเราครับขอบคุณมากครับ